สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม SF นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน M4A1 PLATINUM นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอผมเข้ามานะผมก็จะเล่นในด่านทีมกับเพื่อนๆในแคนอีก3คนนะผมกับผมก็เป็น4นะเพราะว่าปกติผมก็เล่นกันแค่นี้แหละนะครับผมเพื่อนก็เล่นด่านทีมนะเพื่อนในแคนก็ชอบเล่นด่านเวเนเซียนะผมปะเราไม่ต้องพูดมาผมกดเลยแล้วกันนะครับ ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วเพื่อนมาครับผม กับเพื่อนๆในแคนนะครับผมไปเราบุกกันเลยแล้วกันนะ win แรกนะผมตาม step นะครับผมจะยิงโดนไหมไม่รู้นะผมถ้าเราเล่น M4 เราก็ต้องหักซ้ายหักขวานะเพื่อนมันไม่ตรงเป้านะเดี๋ยวยิงให้ดูเพื่อนนะ เพื่อนๆดูครับผมไม่โดนนะเนี่ยผมต้องขยับไปข้างหน้าข้างหลังนะเพื่อดูกระสุนว่า มันวิ่งไปทางไหนนะถ้ากดแช่นะผมก็ประมาณนี้นะผม นะครับผมใครที่เล่น M4 ก็พอจะรู้ๆกันนะครับผมว่ามันไม่ค่อยตรงนี่ไงเห็นไหมถ้าเรายิงตรงๆน่ะมันไม่โดนแน่นอนเราต้องถอยหน้านะคือผมเล่นผมจะเป็นอย่างนี้ ผมยิงปุ๊บผมจะเดินหน้านะผมเพราะว่ากระสุนมันจะเบี่ยงซ้ายนะผมปะ เราบุกมาอย่างไกลเลย เก็บไปหนึ่งครับผมเหรียญแตกด้วยไหนครับผมอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็บุกกันยับเลยนะ วงแดงนะผมฝั่งผมมีเข้าวงนะผมเขามาสั้นอะที่แน่ๆนี่ไง ได้ไหมโอ้โห ทีมผมก็แบบ ปืนหนักมากเลยนะฟาร์มาดแพทนะครับผมเพื่อนๆ คือแบบไม่เป็นไรครับผมก็เล่นขำๆนะไม่ได้แบนอะไรนะผมแบนแค่ AA นะผมกับ3วิ ออกมาดิเพื่อนออกมา ไม่ออกมาผมไป วิ่งมาแล้วเพื่อน ถ้าเราบุกยาวไม่แน่นอนนะผมไป ใส่ลูกก่อนละกันนะก่อนที่จะไปนะครับผม ท่านยาวมาไหม ไปเช็คครับผมไม่มีครับผม เพื่อนตายพานปะ ด้านซ้ายมือได้ยินเสียงนี่ไง ฟาร์มาดเพื่อน คือผมสร้างห้องไม่ได้แบนฟาร์มาดนะผมให้เล่นได้นะผม เล่นได้นะแต่ว่าก็ควรที่จะรู้ว่าอะไรแบนนะผม ด้านซ้ายมือนี่แหละจะมีไหม วิ่งเข้าหาเลยแล้วกันนั้นเพื่อนนะเขาเหลือคนเดียวตอนนี้เขาไม่มายิงผมเลยอะ ตอนนี้โดดเช็คดูนะ ไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลย อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงขู่ก่อน ยิงขู่ให้เขารู้ว่าผมมาสั้นนะ ทำไมไม่ออกมาสักทีวะอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยโห นั่งอยู่นี่เลยวะ ปกติถ้าเรายิงขู่อย่างนี้เขาก็ต้องโดดออกมาหานะแต่อันนี้นั่งแบบยาวๆเลยเพื่อนนะ บุกเหมือนเดิมนะเพื่อนนะปาแสงก่อนปาระเบิดก่อนนะครับผม เราก็จะบุกเลยแล้วกันนะด้านซ้ายมือยิงเพื่อนผมเหรอ เก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อนโอเคได้หนึ่งตัวอยู่เว้ย โดนแสงไปถากๆนะครับผม วิ่งไปหาเลยแล้วกันนะนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อนเลือดเหลือ28โดดเข้าหาเลยแล้วกัน ชนะครับผมโอ้โห ก็ประมาณนี้ครับผมก็แบบ ได้มา4วินแบบง่ายๆนะ เพื่อนๆลองดูท้ายเกมนะผมบอกเลยโคตรตึงอ่ะ ผมจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะกับเพื่อนๆในแคนเล่นกันแบบ4วินแรกเนี่ยจะเป็นของพวกผมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะแพ้ประจำครับผมเฮ้ยมีคนวิ่งผ่านนะผมด้านซ้ายมือ เพื่อนกลับมาก่อนนี่ไงแอบอยู่นี้ เก็บไปหนึ่งครับผม เฮ้ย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 เก็บไป2ครับผม เกือบนะเพื่อนถ้าเขายิงโดนเมื่อกี้เนี่ยผมเรียบร้อยนะเลือดผมเหลือ56เองโดนเดทนัดเดียวจอดโอเคชนะครับผมเพื่อน ได้5 win แล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวรอสลับฝั่งนะผมรู้เรื่อง ถ้ารอสลับฝั่งปุ๊บพวกผมจะรู้เลยว่าแบบเล่นดีไม่ดีก็เฮ้ย ได้ระเบิดครับผม บุกเข้าไปเกิดกันหน่อยครับผมโดนแสงครับ ตอนนี้ก็รอนะ ในเกิดวิ่งเข้ามาครับผมเก็บไป1ครับผม มีไหมเพื่อนในเกิดไม่มีใช่ไหม เขาอยู่ไหนอยู่สั้นใช่ไหมโอเคครับผม เพื่อนเขาบอกว่าอยู่สั้นนะครับผมด้านซ้ายมือแหละ อยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้เหลือผมคนเดียวครับผมตอนนี้ คือต้องเล่นแหละต้องได้โชว์แล้วแหละนะเพื่อนด้านซ้ายมือครับผม อยู่ไหนเพื่อนหลังกระถางไหม ไม่มีว่ะหลังกระถางอะไรบอกมั่วไหมเนี่ยอยู่ไหนกันแน่ อยู่ข้างหน้า โอเคครับผมนี่ไงโอเคเก็บไปครับผม เลข1ตัวนะครับผม โดดเช็คก่อนนะใส่ลูกก่อนแล้วกันนะ อันนี้ รอครับผม ตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวนะผมยิงขู่ให้เขาวิ่งมาก่อน จะวิ่งมาหาไหมรอบนี้ นี่ไง เก็บไปครับผมโอเค โอ้โหได้6 win แล้วเพื่อนมา เกมตึงเกมกำลังจะตึงนะผม หลังจากนี้แหละเพื่อนรอดู วิ่งมาอย่างเร็วโอ้โหโดนแสงครับผมแสง2ลูกครับผม มาโดนแสงยาวๆครับผม เก็บไป1ครับผมขอ2ตัวได้ไหมเก็บไป2ครับผมโอ้เหมือนสั่งได้ปะอ้าวเฮ้ย เพื่อนไม่เห็นข้างหลังเลยเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่เห็นผมแล้วมันนั่งคือบุกมาทั้ง2คนไม่เห็นคนนั่งอยู่ในรูอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมาสลับฝั่งนะเพื่อนตามที่ขอนะเพื่อนๆเราดูนะ สลับฝั่งทีไรพวกผมนี่ยับแน่นอนเลยเพราะว่าเขาวิ่งเข้าวงนะครับผมโอ้โหขอตัวนี้แล้วกันเสื้อแดงๆเนี่ยยังไงโอ้โหดีนะที่เขาเข้าวงนะเพื่อนไม่นั้นผมตายแน่นอน เพื่อนๆเราดูเมื่อกี้เนี่ยเขาวิ่งมา5ตัว ถ้าเขาเลือกที่จะยิงผมเมื่อกี้ก็ ผมก็ตายนะเมื่อกี้นะผมมอบเลย แต่ว่าผมจะเอาตัวเสื้อแดงๆก่อนเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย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 โอ้โหแต่งโคตรแน่นนะผม เรียบร้อยครับผมมีคนมาซ้อนนะก็ประจำครับผมนี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้เขากำลังไล่มาครับผมเพื่อนๆ คือเริ่มแล้วอาการนะอาการเดิมเริ่มมาแล้วเล่นกับเพื่อนๆในแคนประจำครับผมเพื่อน คือแบบถ้าอยู่ฝั่งแดงนะทีมผมเล่นดีนะแต่มาอยู่ฝั่งน้ำเงินเนี่ยคือไม่รู้ว่าแคนผมแบบ ยับเลยอ่ะ นะครับผมเพื่อนประมาณนี้ จะรอให้เขาวิ่งมานะได้ยินเสียงแล้วข้างหน้า เก็บไป1ครับผมเก็บไป2ครับผมเพื่อนๆโอเคเหรียญแตก กำลังวิ่งมาครับผมโอ้โหฟาร์มาซะด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนแก้แค้นหน่อยดิ เขาวิ่งเข้าวงนะครับผมแพ้เห็นไหมเพื่อนเริ่มไล่มาแล้ว สกอร์บัคเลยทีนี้7เลยครับผม7ค้างเลย ไปครับผม วิ่งไปรอนะ ผมวิ่งอ้อมมาเนี่ยถึงเกิดตัวเองครับผม ในโมงมาโอเคเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมเพื่อน เก็บไปสามได้ไหมโอ้โห เกือบแล้วนะน่ะเกือบได้3ตัวเพื่อน มาดูไฮไลท์เพื่อนๆเขาเล่นกันหน่อยนะผมมาได้ AP ครับผมมา สกอร์กำลังขึ้นแล้วครับผมจากที่บั๊กมานานนะ <laughs> โอ้โหเลือดเหลือ27ว่ะ โดนยิงแต่หน้าโมงนะเพื่อนนะผมตัดออกช่วงนี้เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองได้ไหมเฮ้ยโอ้โหตุลาการนะผมเอาพกไล่ยิงผมเลย เยอะเกินเพื่อนขอสองเก็บไปสามเลยเพื่อนอย่างนี้ขาสามโอ้โหได้สองนะ เอาเรื่องครับผมมาเห็นไหมเพื่อนผมบอกแล้วว่า มันจะตึงครับผม99แล้วตอนนี้ จากที่จะชนะแบบใสๆนะแบบว่าแบบเล่นแบบง่ายๆนะผม 4-5 win แรกเนี่ยมันเป็นของพวกผมอยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆมาจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับผม ตอนนี้ก็ต้อง save ตัวกันหน่อยนะเพื่อนนะ save ตัวกันหน่อยเพราะว่า win สุดท้ายแล้วเราต้องแบบเล่น safe safe นะ ผมขอยิงสัก2ตัวแล้วกันนะ win นี้เพื่อนจะได้ไหมไม่รู้ รอดู ได้ไหม โยนระเบิดไปครับผมเผื่อได้ ทำชิ่งนะผม ได้ไหม เงียบเลยโอเคเอ้ยได้เฉยว่ะเพื่อน เหมือนมีคนเฮ้ยมีคนวิ่งมาเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองได้ไหมขอสอง โอ้โหเพื่อนๆจบแล้วแบบนี้ ขอชนะนะเพื่อนนะ เฮ้ยนี่ดูเพื่อน clan ผมเนี่ยเอา clan ผมเก็บไปสองแล้วอ่ะ นี่เพื่อนๆในทีมก็เก่งนะเอาเรื่องอยู่1 2 4เนี่ยก็เล่นเก่งนะเพื่อนเอ๊ะได้ AP ซะด้วยนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะได้14 คิวนะผมเพื่อนอยากให้ดูคำๆสนุกๆนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ